สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับ วันนี้ขอพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมานมัสการหลวงพ่อยิ้มเบิกฟ้า แล้วก็พามาลอดถ้ำมหาจักรพรรดิที่วัดหลวงพี่แซมนะครับ วัดหลวงพี่แซมก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ตัววัดเองเนี่ยก็ตั้งติดกับถนนเส้น สามสามหนึ่ง เลยนะครับ การเดินทางมาง่ายมาก ถ้าใครอยากมานะครับ เปิด จี พี เอส มาได้เลยนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดดังแห่งหนึ่งของอำเภอพนัสนิคมนะครับ ซึ่งความเชื่อของคนที่มาที่นี่นะครับ เขาเชื่อกันว่าถ้าใครได้ลอดถ้ำมหาจักรพรรดิที่วัดหลวงพี่แซมนะครับ กลับบ้านไปก็จะได้รับความเฮง ความมงคล ความรวยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือความเชื่อนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาวัดนี้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยได้รับสิ่งดีๆเท่ากับที่ผมได้ในวันนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพาไปกราบนมัสการหลวงพ่อยิ้มเบิกฟ้าในอุโบสถกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามานมัสการหลวงพ่อยิ้มเบิกฟ้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่เรากราบนมัสการหลวงพ่อยิ้มเบิกฟ้าในอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพามาอีกโซนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นโซนที่ตั้งของถ้ำมหาจักรพรรดิที่เราจะลอดกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ำที่คุณกำลังเห็นอยู่นะครับ เป็นถ้ำที่สร้างด้วยฝีมือมนุษย์นะครับ ไม่ใช่ถ้ำธรรมชาติ ต้องบอกเลยว่าสร้างได้สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆถ้ำกันครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหน้าถ้ำฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในถ้ำกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าถ้ำที่สร้างด้วยฝีมือมนุษย์เนี่ยจะสวยงามขนาดไหน ไปชมกันครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอากาศเย็นมากๆนะครับ ข้างในนี้ ส่วนบรรยากาศภายในนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาจะจำลองคล้ายๆกับเป็นถ้ำพญานาคที่อยู่ในเมืองบาดาลอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพดานของถ้ำนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเคยเห็นแต่ถ้ำของจริงนะครับ ไม่เคยเห็นถ้ำจำลองที่สร้างด้วยมนุษย์มาก่อนเลย ก็ต้องบอกเลยว่า พี่เขาสร้างได้แบบ สมบูรณ์มากเลยนะ คล้ายๆกับของจริงเลยครับ หลังจากที่เราได้เห็นความสวยงามของถ้ำฝั่งทิศตะวันออกกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าถ้ำลอดหรือลอดถ้ำมหาจักรพรรดิกันแล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยได้รับสิ่งดีๆเหมือนผมตั้งแต่ปากถ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมความงามภายในถ้ำและความขลังของในถ้ำกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ ภายในถ้ำนี่ก็ อย่างที่เห็นครับค่อนข้างที่จะมืดเลย แต่รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงสวดมนต์มาจากด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงภายในถ้ำนะครับ พิธีที่กำลังเห็นตอนนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเป็นพิธีถวายน้ำเปล่า แล้วก็พิธีถวายลูกแก้วนะครับ ให้กับพญานาคอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีสวดทุกวันหรือเปล่านะ แต่ผมรู้มาว่าเขามีสวดกันแค่วันละรอบนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ก็มีสวดนะครับ แต่มีสวดแค่รอบเดียว ส่วนน้ำแล้วก็ลูกแก้วนะครับ สามารถทำบุญซื้อได้ภายในถ้ำเลยนะครับ ก็จะมีร้านค้าขายของอยู่ด้านในนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับสิ่งดีๆ เหมือนผม เฮงเฮงปังปังสุขภาพดีชีวิตมีสุขครอบครัวมีสุขนะครับ ตื่นมาทุกเช้าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆนะครับ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาทุกคนนะครับ ยังไงก็ขอให้สิ่งที่ผมได้ในวันนี้ ขอให้ทุกคนก็ได้เท่ากันกับที่ผมได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้สิ่งดีๆคุ้มครองนะครับ สวัสดีครับ